เปิดพิกัดร้านผัดกะเพราในศรีราชาที่แสนอร่อยและโคตรเข้มข้นกะเพราจานเดียวเขาใช้พริกถึงสี่ชนิดและใครที่ชอบกินกะเพราที่คลุกมาแล้วร้านนี้คือเด็ดเลยอยากจะบอกว่าอร่อยมากจริงๆต้องห้ามพลาดเตรียมแท็กเพื่อนแท็กแฟนมาดูกันเลยเพราะวันนี้ต้องจะพาไปชู้สที่ร้านกะเพราแปะกงเป็นอีกหนึ่งร้านเด็ดน้องใหม่ที่เราไม่อยากให้ทุกคนพลาดหลักๆเลยที่นี่เขาจะขายเป็นผัดกะเพราราคาเริ่มต้นแค่เพียงห้าสิบห้าบาทและการปรุงของเขาคือพิถีพิถันมากด้วยความที่เขาอยากให้รสชาติออกมาหอมอร่อยเขาใช้น้ำมันหมูและพริกถึงสี่ชนิดมีทั้งพริกขี้หนูพริกแดงพริกแห้งแล้วก็พริกไทยและการผัดของเขาคือมากันแบบแห้งๆเลยราดมาบนข้าวหอมมะลิร้อนๆนุ่มๆและถ้ากะเพราอร่อยแล้วขาดไข่ดาวมันก็จะไม่ครบสูตรที่นี่เขาใช้ไข่ไก่สดๆทอดมาในน้ำมันหมูและเป็นไข่ดาวที่ถูกต้องมากไข่ขาวนี่กรอบไข่แดงนี่เยิ้มๆเลยส่วนอันนี้เป็นกะเพราหมูคลุกเป็นเมนูที่เหมาะมากกับคนที่ชอบรสชาติเข้มข้นเขาจะเอาตัวข้าวไปคลุกกับตัวผัดกะเพราให้เลยเวลากินไม่ว่าจะคำไหนก็ได้รสชาติของผัดกะเพราแบบเต็มๆนี่ยังไม่หมดนะในจานนี้เขายังโรยกากหมูมาด้วยพี่ที่ร้านบอกว่าเจียวกันเองใหม่ๆเลยไม่เหม็นหืนแน่นอนและในส่วนของเมนูกะเพราเขามีหลากหลายเลยนะหมูไก่เนื้อของทะเลไข่เยี่ยวม้าคือมีครบและไม่ได้มีแค่ไข่ดาวนะมีไข่เจียวกับไข่ข้นด้วยและอีกหนึ่ง item ที่เสริมรสชาติของผัดกะเพราได้ดีสุดๆคือตัวพริกน้ำปลามาใหม่ๆใสแจ๋วมีความเค็มและเปรี้ยวนิดๆพริกจัดเต็มทั้งเขียวทั้งแดงแถมมีกระเทียมสับด้วยงั้นมาเปิดที่จานแรกที่เราไม่อยากให้ทุกคนพลาดเป็นกะเพราหมูคลุกที่มาพร้อมกับกากหมูและที่เห็นเราเทอยู่นี้เราสั่งมาเพิ่มด้วยนะเป็นกะเพราคลุกที่ถูกต้องมากไม่มีความแฉะเลยรสชาติคือเข้มข้นหมูสับนี่แทรกทุกอนูกินคู่กับกากหมูที่เพิ่มรสชาติกรอบจานนี้คืออร่อยมากต่อไปจานนี้เป็นกะเพราเนื้อสับไข่ดาวเราชอบที่เขาเอาส่วนเนื้อกับส่วนมันผสมกันมาการผัดก็ผัดมาได้แห้งมากๆเป็นกะเพราที่ชูรสชาติเนื้อได้ดีมากเข้มข้นอร่อยและถ้าใครไม่กินเนื้อกะเพราหมูสับเขาก็อร่อยไม่แพ้กันจานนี้เราเพิ่มไข่ข้นมาด้วยดูสิว่าน่ากินแค่ไหนไข่ข้นกับกะเพราหมูสับแบบนี้คือเข้ากันแบบสุดๆด้วยความอร่อยจากกะเพราหมูและความนุ่มละมุนจากตัวไข่ข้นเป็นจานที่ perfect เลยแต่ถ้าใคร advance ขึ้นมาหน่อยเราแนะนำเป็นกะเพราไข่เยี่ยวม้าอันนี้ก็เด็ดกะเพราทะเลเขาก็ใส่เครื่องทะเลมาให้แบบแน่นๆเราชอบที่ความวัตถุดิบเขาสดมากๆและความสุกที่เขาปรุงมาพอดีเลยกินคู่กับไข่เจียวและพริกน้ำปลาจานนี้คือเข้ากันเข้ากันและถ้าใครมาร้านนี้เลือกไม่ถูกว่าจะกินกะเพราอะไรดีเราแนะนำให้สั่งจานนี้เลยเป็นกะเพราสี่สหายในจานก็จะมีไก่หมูหมึกกุ้งและร้านนี้เมนูเส้นเขาก็มีด้วยนะที่เราสั่งมาเป็นสปาเกตตี้กะเพราหมูสับเขาผัดมาได้เผ็ดร้อนหมูสับใส่มากับแบบฉ่ำๆและนอกจากเมนูกะเพราแล้วเขายังมีเมนูร้อนๆเด็ดๆให้เราสั่งมาสดให้คล่องคอด้วยนะอย่างหม้อนี้เป็นต้มแซ่บหมูสับใส่ใบกะเพราหมูสับจัดเต็มรสชาติแซ่บสมชื่อและชามนี้คืออร่อยมากเกี๊ยมบ๊วยหมูสับตัวน้ำจะมีรสชาติอมเปรี้ยวนัวๆอร่อยและในชามก็จัดเต็มหมูสับเหมือนกันชามนี้คืออร่อยหอมนัวสดชื่นไปหมดด้วยความที่อาหารที่นี่ค่อนข้างเผ็ดร้อนจัดจ้านเขาก็มีน้ำหวังเหล่าจี้กับน้ำฟักให้กินแก้เผ็ดแก้ร้อนกันด้วยปกติเคยเจออยู่แต่ในร้านหม่าล่ามากินคู่กับกะเพราคือรสชาติเข้ากันกว่าอีกอะสดชื่นแถมยังดับเผ็ดดับร้อนได้ดีขึ้นชื่อว่ากะเพราเป็นเมนูง่ายๆหากินที่ไหนก็ได้แต่ถ้าจะหาร้านที่ทำอร่อยอร่อยจริงๆอะคือยากมากเราแนะนำเลยมากินที่ร้านนี้จะประทับใจกันสุดๆอร่อยเข้มข้นราคาเหมาะสมกับปริมาณเป็นอีกหนึ่งร้านกะเพราที่เด็ดมากจริงๆเลยนะส่วนใครอยากตามมากินกันแล้วร้านเขาตั้งอยู่ในโครงการ The Tree Plaza เป็นพลาซ่าเปิดใหม่อยู่ติดกับถนนศรีราชาหนองยายบูที่ร้านเขาหยุดเฉพาะวันอังคารเปิด สิบโมงถึงสองทุ่มหรือถ้าใครไม่สะดวกมาหน้าร้านจริงๆสามารถสั่งผ่านแอปก็ได้ไหนๆเราก็มาบอกพิกัดของอร่อยกันแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์แท็กเพื่อนแล้วมากันได้เลย